ภาษาเทพบายกาโตย
<laughs>
เสียงเขา
ทำไมเอากูไปเล่นเกม
เล่นด้วยเล่นด้วยมาหมอ Apeirophobia เดี๋ยวดึงเข้าห้องมา หมอ
เหนือสิ่งอื่นใด
จอยมา
ไอคนไข้
ว่าไง
แป๊บหนึ่งเด้อเดี๋ยวหาแนวร่วมก่อน
หาแนวร่วมด้วย
Okay.
แนวร่วมอีกคนนึง
ขาดอีกคนเดียว Apeirophobia มา ใครที่เข้ามาดูใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะพูดคุยกันได้นะทุกคนเดี๋ยวถ้ามีช็อตไฮไลท์ดีๆอะไรเดี๋ยวตัดลง YouTube เลยจะตัดเป็นแบบไอ้นี่เลย
ในเวลามันมีมแล้วล่ะเวลามันกรีดร้อง
ใช่แล้วปรับเสียง4ก็พอไอ้น้อง
ปรับ
3กูเปลี่ยนใจแล้วกูปรับ3
ฮ่าไปเลยใส่หูฟังปรับเสียงหูฟังสุดเอาให้มันช็อกตายไปเลย
อยากจะบอกว่าระวังคนกรีดร้อง
กูเบาเสียงนิดเลย นี่เปิดเสียงคุณวาไว้150นี่กูเบามา100มา130เลย
เริ่มถ่ายแล้ว
เขาสคริปต์กันหมดแล้ว
เอาล่ะวันนี้ บอกเลยครับวันนี้เรากำลังถ่ายคลิปอยู่ซึ่งวันนี้นี่เราติดอยู่ที่ไหนครับ
เราติดอยู่ในกองถ่ายอัศจรรย์ที่ไม่มีที่สิ้นสุดโอเคเราจะมาสอนวิธีการเคลื่อนไหวแบบชั่วคราวแบบ
ชั่วคราว
คร่าวๆคร่าวๆ WASD เพื่อเดิน กดชิปเพื่อวิ่ง Space bar เพื่อกระโดด
แต่ว่าผมเห็นอะไรอะหมอ
เพื่อนั่งอ่ะ อ๋อคนเอาวิญญาณเป็นไงล่ะ
อ๋อเดี๋ยวดูตัว
กด F เพื่อเปิดไฟฉายกด Z เพื่อหยิบกล้อง H กด H เพื่อผิวปาก QE เอียงซ้ายเอียงขวาได้ส่วนวิธีใช้กล้องก็คือ looking จะเป็นใช้ซูมส่วนคลิกขวาจะเป็นการหยิบกล้องเข้าไปซูมเข้าใส่หน้า
เป็นลิงวะ
ตามมาเร็วๆตามมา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 
วิ่งกูวิ่งเลยอยู่ไหนกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วไปแล้ว
พี่ทางนี้ทางนี้หันหลัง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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มองเราเสียคนไปหนึ่งแล้ว
บ้าจริง
มันเปิดราชาคีราชัน
โอ้ยเชี่ยแม่มึงสัตว์
ไอ้หมอตกใจกันอะบ้าจริงคนที่ชื่อเฮลมีนใครอะเป็นเพื่อนนะเพื่อน
ใช่เป็นพี่ผมเองครับ
เรียบร้อยโดนแดกไปแล้ว
มึงเร็ว
โดนแดก
เฮ้ยตรงนี้มีแสงตรงนี้มีแสง แสงสดเอ๊ะ
เอ๊ะห้องเชือดมานะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ ちょっと待って
Something บอแมนนี่
คนนี้เขาเจอตลอดแล้วเขากรีดไม่หยุดเลย
ไอ้เกอร์
ทางนี้
จากผู้ล่าเป็นผู้ถูกล่าแล้ว
บ้าจริงเล่นมานานขนาดไหนกันเชียวอะ
เฮ้ยลูกศรลูกศร อ๋อนี่
Jesus
นี่ทางออกทางออกโชคดีไทเกอร์ bye ละ bye bye
bye
เร็วเร็วรีบออกรีบออก
โอ้ what
กูยัดแม่กูโดนดักเกิดไอ้ห่า
เฮ้ยแต่หน้าทางตรงนี้มันเปลี่ยนนี่
ใช่เปลี่ยนใหม่
เมื่อก่อนมันทางมันจะเรียบ
What the fuck เดี๋ยวหนูไข่ เหี้ย
โอ้
เฮ้ย
ไอ้นุ๊บ
เอาดู
อนุตาย
ไม่เหนื่อยเลยอ่ะพี่
หมอเป็นหมอเถื่อนนะหมอจะมี
หมอผมเหนื่อยหมอช่วยรักษาด้วย
มึงก็นั่งสิวะไอ้บ้า
กลัวมากเลย
ไหวแล้ว
เออไม่มีเวลากลัวก็ไปไอ้ tentacle ที่มันทึ่งเดินทางห้อง
เอ้ยหมอครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วครับ
ตอนนี้เราอยู่ในท่อระบายน้ำที่มีปลาดาวขนาดมหึมาอยู่ด้านหน้านั่น
ปลาดาวเหรอ
เอาล่ะไทเกอร์ลองหันซ้ายไปมองสิ มันอยู่ทางซ้ายนะไทเกอร์
กล้องมันมัวมากเลยหมอ
โอ้ fuck
โอ้ shit <laughs> ว้าถอยคุณมาถอยถอยถอย
อะไรเหรอ
ไอโยไอโย
เออ
โอเคสิ่งที่เราต้องทำในนี้คือไปหาวาล์วน้ำมาถ้าจำไม่ผิดนะซึ่งวาล์วน้ำมันก็จะซ่อนอยู่ตามที่นี่แหละมัน
วันนี้เงียบนะใช่ใช่ใช่ วันนี้มาเก็บไฮไลท์เพราะว่าจะได้เข้าค่ายละอุ้ยมัน อุ้ยมัน
Surprise
คุณมันอยู่ไหน ตกใจไหมไปหาวาล์วน้ำเนี่ย
ไง
มาเลยขวาเคลียร์ขวาเคลียร์ อ๋อเนี่ยสวัสดี พี่อ๋อ
ถ้ามันทางซ้าย
มันยังอยู่ด้านหน้ามันอยู่ด้านหน้ามัน มาทางนี้มันมาทางนี้
ทางไหนบอกตำแหน่ง
มึงกับกูอยู่ด้วยกันแล้วกับ กูเจอสไมลี่กูเจอสไมลี่เอ้าอ๋ออันนั้นผมหมุนแล้วผมหมุนแล้ว มันอยู่ทางด้านหลังเราพี่
อ้าวมึงลากมากูเหรอ
งั้นเดี๋ยวกูหาวาทางซ้ายแล้วกันอยากเล่นด้วยอ่ะที่เต็มจ้า
นี่อะไรอ่ะนี่มีท่อระบายอากาศเนี่ยทางออกที่เราต้องออกอ่ะพี่
อยู่ไหนวะ
วาวอยู่ไหน เฮ้ยนี่ไงเจอวาวแล้ว
มันอยู่ ไอตัวเฮี้ยนั่นอยู่ประตู
ประตูล่อไว้ล่อไว้
เครอไว้รอไว้
ผม
นี่พี่อันนี้คือทางออกที่เราต้องออก
ไปนอนดีกว่าเริ่มง่วงแล้วโอเคครับผม
เราต้องไปหาวาล์วแล้วหมุนวาล์วให้ครบไล่นี้มันจะเปิดไว้พี่
วันนี้ หมุนไปเกี่ยวละกูหมุนแล้วอันหนึ่ง
นั่นไงนั่นไง ที่หมุนอันนั้นรถเดี๋ยวผมไปหาอันหนึ่งเดี๋ยว
เปิดไฟฉายไง
กด F
อ่ะ
เดี๋ยวยาวๆฉันรอนายอยู่นะซอทีมหกรอนายอยู่
ยาวๆใช่ หมึกซาซิมิใช่
มันอยู่ประตูอยู่ประตูอยู่ประตูอยู่
ล่อไว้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 ทางซ้ายเปิดแล้ววาวหนึ่ง
โยโซโย
อ่ะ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 มันตะการ
โอ้หอบหอบหอบ
อยู่ไหนวะ ไหน
ฮะ
เปิดกี่อันแล้วบอกด้วยมันต้องเปิด5อันนะ
เหรอ
ใช่
ผมเปิดไปหนึ่งพี่นัดสอง มึงสาม
เออมันไปแล้ว
ฉันเปิดตอนไหนวะยังไม่รู้เลยว่าฉันเปิด
กลับมาแล้ว
ที่ผมบอกให้พี่ไปเปิดอะ
ตรงไหนวะ
งั้นก็
นี่เปิดแล้ว
ไม่ได้เปิดเลย
เหลืออีกอันเดียวดิ
สี่ ประมาณนั้น
สวัสดีหมอ
ฉันหลง
กูไม่เคยไปข้างนอกมาก่อน
อยู่ข้างหลัง
ฮะฮะพอดีเดี๋ยวหมายความว่าไง
เนี่ย
กูอยู่ข้างหลัง
หลังกูไม่มีใคร
กูวิ่งผ่านไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอย่า
โอ้นั่นตัวใหญ่ดีดี
<laughs> ฉันกลับแล้ว
<laughs> วิ่งกลับเลย
งั้นแปลว่ามันเหลือแค่ฝั่ง แค่ฝั่งขวาอันเดียวดิอันขวาไปเช็คอันขวาอันซ้ายเปิดหมดแล้ว
พี่ต้อง
ยังไง
พี่ต้องกดคลิกแล้วก็กดเอ้ยเอ้ยไฟเปิดแล้วไฟเปิดแล้วไฟเปิดแล้ว
อันขวาผมเปิด
let's go
เร็ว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 
พี่ต้องกดคลิกก่อนอ่ะกดคลิกเพื่อ interact อ่ะ
มันอืดแล้วใช่ไหม
ก็คือกด
ใช่ใช่เปิดแล้ว
กด
ใช่ต้องกดคลิกซ้ายแล้วก็กด A
ดี
D
กดดีกดดีกดดีแค่ดีแค่ดี
อืม ใช่
ก็เลยสงสัยไงว่ากดยัง
มาแล้วมาแล้วไฟเขียวแล้ว
อย่าแบก
เราต้องรอเขาไหมรอรอรอ เรารอรอแล้วกัน
ไม่รอแล้วกูลงแล้ว
ลงไปเลย
ถามคนที่ควร คุณถาม
ขณะถามพี่
ลงแล้ว
แล้วใครทัก
ถามพี่เราต้องรอ
ดำน้ำลงมาแล้ว
Messenger ผมมาเนี่ยแป๊บนึงนะ
ฮะ
ใคร
บ้าจริงกล้องมึงถ่ายคลิปในน้ำ ผ่านแล้ว
อ้าวเดี๋ยวนะซอแล้วไทเกอร์ล่ะ
ลงไปยับ ลงไปเลย
เขาบอกเลย
อ่ะมาดู cutscene กันดีกว่า
อุตส่าห์อินมาเลยนะเนี่ย
ใครเม้นบอกว่าวันนี้เงียบวะ
กรีด
ได้เวลากรีดแล้ว
เอาความเงียบมาจากไหน
เดี๋ยว
วิ่งกูวิ่งเลย
พี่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 ทางนี้ทางนี้ดิหันหลัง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 
เดี๋ยว ปิดยังไงอะ
ไป
หันหลังมา
ไอ้
แล้วไปแล้วไปแล้ว
มอง
เอ้ยอันนี้มีผีกูจำได้
เดี๋ยวนี่มัน
หือ
มีผี
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เอ้ยบ้าจริง
หัวฉัน
อันนี้มีผีวิ่ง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 
เอ๊ะ ใจเย็นไอชายยังไม่เจอผีเลย
บอก
อันนี้มีผีวิ่ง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 เอ
อย่าเพิ่งฟื้นใจเย็นๆ
พื้นพื้น
ยังไม่รู้อะไร
ไม่ไม่ไม่เชื่อหมอหมอพิสูจน์มาแล้วหมอบอกเลยว่าปลอดภัยเว้ย
มันมีผีมันมีผีวิ่ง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 มันมีผี
หมอไม่น่าเชื่อใจ
เชื่อหมอปลอดภัยเว้ยปลอด
ว้าวิ่งอย่าหันหลังด้วยมันมีผี
เร็วเร็วเร็ว
เชื่อหมอเว้ยหมอผ่านมาแล้วมันปลอดภัยมาก
เร็ว
ไหน
ฮะ
ๆผม หวังว่าผมจะปลอด
<laughs> Bring me to life Let's go ไง
แฮ่
ตอนนี้
แม่งไอ้ไทยด้วยไอ้ไทยวิ่งมาทำไมวะ
Mission fail
ไอ้ไทยวิ่งมาทำไมวะ แม่งโดดแล้วอื้อ
เนี่ยซอซอ
แย่ว่ะ
เดี๋ยวเขา speedrun กัน
การใหญ่ใจต้องนิ่งกู
เฮ้ย
ดีแล้วนี่
บางด่านมันไม่มีผี
God damn it
อ๋อโอ้ผีได้ไอ้
นี่มันอะไรเนี่ย โอ้ shit อ๋อโอเคละทุกคนได้เวลาเล่นมา
ใช่อันนี้มีผีอันนี้มีผี
ได้แล้วห้าม
อันนี้กดย่องไงอะ
control
กดย่อง control ตัวนี้จะตรวจจับเสียง
อ๋อโอเค
ได้ดีมาก
ฉะนั้นก็ระวังด้วยเด้อพี่มันเป็น
กดอะไรต่อ
ตัวที่หูดี
เคยเห็นซอเล่นอยู่
ใช่ด่านนี้ซอเคยเล่นมาแล้ว ไม่เชื่อลองไป
แล้วห
ใช่
ถาม
มาย่อ เคยเห็นคลิปหมาย่อ
อืม
เดี๋ยวกดอะไร
ไหมวะ
เมทัลลิก้า
เอานะ1 2
อ๋อพี่สอ
อะไร
เนี่ย
เพราะฉันก็อยู่ใน
ผิวนะ
กด H กด
stream นะจ๊ะ
H กด H
ใช่เนี่ยมันไม่มีตาแต่มันมีหูที่ดีมากแล้วจะไปผิวปากเรียกมันหาหอกอะไรล่ะอีผี
วิ่งแล้ว ล่อมันไง งั้นคุณว่าเราจะทำหน้าที่ล่อผีแล้วกัน
ฉันต้องเงียบ
มานี่
เดาแล้ว
ดาวมามานี่มานี่มานี่คุณมานี่มานี่
ปล่อยมันไปเถอะให้กูได้เดิน
มานี่เออ คุณว่าผิวปากหน่อยล่อมันล่อมัน
ผิวปากไง
ไทเกอร์ไทเกอร์มันต้อง
กดปุ่ม H
ไง
ลุก
หา
ไทเกอร์ลุกเลยลุกเลยลุกเลย
ข้างนอกหรือหาข้างใน
กดปุ่ม H อะ H เออ อย่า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 คุณว่าย่อนั่นไงอย่าเดินอย่างนั้น
ไม่คือ นิ้วไม่ถึงนิ้วไม่ถึง
บ้าจริง มันวิ่งไหนมันวิ่งไปแล้ว
ไม่ต้องห่วงไว้เพื่อนกูเอาอยู่กูเอาอยู่หมอเอาอยู่
โอ้ยมัน
กดอะไรวะ
เจอดอกหนึ่งละ เออมันอยู่กับหมอมันอยู่กับหมอด้านใน
เขาไม่เรียกนะ
อุ้ยมันดมด้วย จมูกก็ไม่มี มันไกลเกินไม่ได้ยิน
คุณว่าอย่าวิ่งอย่างนั้น
เฮ้ยได้รู้ไหมการวิ่งอย่างนั้นมันได้ผลดีกว่าผิวปากเมื่อกี้เว้ย
ของ มันอยู่กับผมมันอยู่กับผม
ถ้าคิดถึงก็ไลค์เร็วๆ
โอเคเลยอีกดอกอีกดอกอีกดอก
อยู่ไหนวะ
มันอยู่ข้างใน
ข้างในเหรอ
ใช่มันอยู่กับกูอยู่กับกูตรงฝั่งซ้าย
ในวิ่งเลย
ซ้ายสุดๆเลย เฮ้ยเจอดอกสามแล้วโอเคไปเลยไป
เอ้ยมาแล้วมาแล้วคุณว่านั่ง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 
ประตูเลยไปประตูเลย
เกมอะไรอ่ะ
มาแล้ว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 
ในขณะที่ไทเกอร์พยายามจะ
นี่เล่นเกมอะไรอ่ะ
เอาอะไรพวกย่องทั้งหลายดูกูอะ
ไอ้ด็อก
ก็
มานี่
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เออ
ตอนนี้เรานี้
รออยู่รออยู่วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่ง วิ่งเก็บเลยรออยู่รออยู่
ไอ้ อยู่กับยูจิโร่เลยอ่ะพี่ซอ
นี่พี่
มาทุกคนเดี๋ยวเรา
มี
พี่ซอดูภาพ
มาดูหมาย่อดีกว่า
พี่ซอดูอะไรนะวะซีซั่นสองภาคสอง
เอ๊ะ
หมาทีแบ็ก
เอ๊ะ
มันไม่ใช่แค่กินมึงนะมันย่อๆมันแบบ
ขอเลย
มัน teabag อะ
มันดึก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 จะไปดบดบดบ
เอ้า
นั่นเป็นวิศวกรที่ออกแบบได้แย่มาก
ยูโด
นึกถึงไอ้
ดึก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 พี่ซอลงไลฟ์ตอนไหน5
ออกเนี้ย
ทุ่มอะ เดี๋ยว stream เกมผีเก็บ content นิดนึงเผื่อแบบกลับจากค่ายมาจะได้มี content ในนี้
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ฝั่งนี้เอาเก็บหมดแล้ว
เอ้ยเออ มาเดี๋ยวกูผ่านละ
เปิดยัง
ไปแล้ว
เออโอเค
อึบ อึบ
ต่อเลย
อึบ อึบ วิ่งลงมาแล้ว
หมา ใน
เราหยิบ first aid ตรงนั้นไปด้วยได้ไหม
อีกคนนึงใครอ่ะ
อ๋อ
ว่าเพื่อนผม
พี่ผม
เพื่อนเขาเอง
อ๋อ
พี่ผม
จะเกมผีกลายเป็นเกมแกล้งผีใช่แล้วฮะ
เป็นพี่ที่ไม่เหมือนพี่อะ
เราจะล่อผีมาแบบ
ใช่เป็นพี่ที่ไม่เหมือนพี่
วิตบไม่ใช่คอมแรงขึ้นแน่นอนแน่นอนเห็นกราฟิกไหมไม่ได้มาดูนานเป็นไงล่ะกราฟิกเปลี่ยนไปเยอะเลย
เฮ้ย เฮ้ยยาเนี่ย
ซึ่งใคร
ไอเนี่ย
ฮะ
เอาล่ะตะซอตามมึงแล้วเว้ย
พอไป
บอกหน่อยครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่สระว่ายน้ำ ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อที่ให้เราออกยากมากที่สุดแล้วก็เผื่อไม่รู้นะตอนนี้ตัวแกเป็นนูบเหมือนที่ฉันเป็นก่อนหน้านี้แล้ว
เอาล่ะงั้นคุณว่าเรามาทดสอบน้ำดีกว่าว่าน้ำมันลึกไหมโดดลงไป
ไม่
ตามไทเกอร์ไปไทเกอร์จะพาเราออกไปจากที่นี่
อะไรยินใช่ถ้าอยากรู้สเปคคอมนะ
เห็นผีก็ไม่น่าคิดแล้วอะ
ถ้าอยากรู้สเปคคอมนะเปิด YouTube ช่อง BlueCraft Gaming แล้วไปดูคลิปรีวิวคอมซะ
ครับ
ถ้าอยากรู้สเปคคอมนะต้องถามดีๆสเปคคอมอาจจะแบบว่าขาวๆสวยๆอะไรอย่างงี้ก็ได้
ใช
คนละสเปคคนละสเปค
่ ตัวเล็กรุ่นพี่อะไรเงี้ยกับคนที่พูดอยู่อะไรอย่างงี้
เอ้ยเอ้ยอ้าวกูเหรอ
ขอเรา
เอาโอ้ยบ้าจริง
เอ้ยเอ้ย
อุ้ย
อุ้ยเชื่ออะไรเนี่ย
อุ้ย เฮ้ยหมอคิดจะเกเรกับผมอย่างนั้นเหรอ
โอ้โหมึงกล้ามึงก็เข้ามาเลย เรามาหาอะไรครับคอนเทนต์
ค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
ใช่เนี่ย ไม่ ก็ใช่แต่ก็ขอบคุณทุกเพจทุกคนที่ติดตามมา3 ปีเนาะ
ไทเกอร์ไปซ้ายแล้วอ่ะไทเกอร์ speedrun มากไทเกอร์จำทางได้ใช่ไหมเพราะกูไม่ได้เล่นนานเราจำทางไม่ได้
มาแข่งกันใครถึงก่อน
อ้าวมาไปแล้วครับหายตัว
อุ๊ยอย่าเลย
แม่ให้หนูเก็บอะไรวะแม่
หาอะไรผมยังไม่รู้เลย
เฮ้ผมเจอทางออกแล้ว bye
ฮะ
ฮะ ฮะ
ครบ
speedrun มากูชนะเอาตังค์มา
What?
ไม่ให้ครับผมไม่ได้พนันด้วย
ทุกคนฟังนะหมอ หมอนะครับทำไมเราถึงติดอยู่ในถ้ำครับผมรู้สึกไม่ดีเลย
กูไม่ชัวร์เหมือนกันตอนแรกกูว่าเราอยู่บนสระว่ายน้ำด้วย เราทำอะไรที่นี่วะ เอาล่ะครับขออธิบายแทนมันนะครับจริงๆผีมันไม่ได้แปลงร่างครับแต่มันมาแทนที่เราฉะนั้นก็เพื่อเราจะดูตาขาวๆแล้วก็จะทำตัวแปลกๆฉะนั้น เชี่ยตะกี้แบบไม่โหลดกูเห็นไทเกอร์วิ่งเข้าไปในหินนี่ What the fuck
เอาละเอาละ
ว่าทำไมอยู่ๆถึงเงียบไป
ถ้าเกิดเห็นใครวิ่งแปลกๆวิ่ง <laughs> หนีเท่านั้น
ใช่ตาเรืองมันจะตาเรืองแสงตัวขาวๆใสๆ
แต่ในตัวละครกูใส่แว่นมึงจะไม่เห็นตาเรื่องแสง
เฮ้ยมันจะเรืองมันจะ
ถอด
เป็นแบบ
ไม่เห็น
มันจะเป็นแบบบล็อกใสๆเลยเว้ย
มันเป็นแว่นเรืองแสง
ถอดถอด ถอดเหนือสิ่งอื่นใดถอด
ถอดแว่นซะ
ช็อต
พี่ผมเชื่อว่าเราปลอดภัยเว้ย
นี่ใครเนี่ย
ผมได้
ไทยไหม
พิสูจน์มาแล้วเว้ยว่าเราชิดขวาแล้วเราเจอทางออกเว้ยพี่
ใช่ไทยไหม โอเค
ชี้หน้า ชี้หน้าแล้ว
ตอนนี้มีคนทักไป
กูอีกแล้ว กูรู้ทางใครผิวปาก เจอแล้วนะไอ้ไทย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 วิ่ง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 
โอเคพี่นัทเชื่อไหมว่าเราปลอดภัยแน่นอนเว้ย
ใช่ เราอยู่ในไหนเรายังไม่รู้เลย
อุ้ยเหี้ยอยู่หน้ากูพี่ซอ
สวัสดีครับ
อยู่
ผมไม่ชัวร์ด้วยซ้ำว่าผมมาถูกทางเปล่า
มันแปลงร่างเป็นไทเกอร์แล้วระวังด้วยไอ้ไทเกอร์ตาไม่เรืองแสงด้วย
เอางี้ใครตายอยู่ spawn
Okay.
เออ นั่นก็ฟังดูดี เออ มาไหนๆก็รับมาละเรามีตัวจริงอยู่กับเราอะมาไทเกอร์มากับเราปะ
มาได้แค่
เฮ้ยใครอะใครอะไทยไหม
ไม่ มึงอยู่คนเดียวซอ
ไม่
เอาชิบหายชิบหายผีไทเกอร์
ตายมึงตาย
ตาย
มึงเจ็บไอ้
กูรอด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 
โอเคทุกคนไทเกอร์ไทเกอร์อยู่ใน formation เขาไว้ ถ้ายังอยาก เป็นไทเกอร์ตัวจริง อยู่ใน formation
กูลุ้นเยี่ยวแทบแตก
ตามหมอมา
มันผิวปากเรียกแล้ว มันผิวปากเรียกแล้ว
มันอยู่ด้านซ้าย อยู่ด้านหน้า มันอยู่ด้านหน้า มันอยู่ด้านหน้าเรา ระวังระวัง ไปด้านขวา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันติดน้ำมันติดน้ำสบายแล้ว มันติดน้ำ
เอ้าซอสวัสดี
ฮะ
โอ้โอ้แย่แล้วล่ะ พวกเรารีบวิ่งเกินมันอยู่ด้านนั้น
มันติดน้ำมันติดน้ำวิ่งเลยวิ่งเลยเรา สบายแล้วแต่นี้ทางตอนไหน
ทุกคนอยู่ไหน
อ๋อโชคดีไทเกอร์
เสียงโคตรซิ่งหวันนะแบบ ทุกคนอยู่ไหน
Where's everyone?
เราติดน้ำเราติดน้ำเราติดน้ำมันอะติดน้ำสบายแล้ว มันเจอหนามแทงตูดแล้วมันแน่นมาก
โอ้โห shit โอ้
โคตรแย่
โอ้ โอ้
ซอกูตกใจทุกรอบเลยคือแบบบางที map ไม่โหลดอ่ะ กูเห็นเพื่อนวิ่งเข้าหินมา3-4รอบเลย
ไม่แน่ การวิ่งเข้าหินอาจจะเป็นชานชา
เฮ้ยนั่นไงเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอรอเรื่อยรอเรื่อยกำลังไป
ไม่รอไม่รอเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เฮ้ยรอหน่อย ยังไงทางมันจะเป็นทาง สีชมพูอย่างนั้นตรงนั้น
เปิดประตู
อย่างที่ผมได้ว่าไว้เว้ยพี่ว่าประชิดขวาเข้าไว้เดี๋ยวเราจะเจอทางออก
Doctor นี่เปิดประตู Doctor Strange
มาทางนี้
เร็วเร็วมันตามตูดมาแล้ว
เข้าเลย